สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับ บอกวิธีการแก้ปัญหาในส่วนของ เครื่องเสียงนะครับ เป็นประเภท Sound Bar นะครับ ซึ่งจากว่าลูกค้าใช้งานไปแล้วก็ พบปัญหาคือไม่พบเมนูในส่วนของ Bluetooth นะครับ โดยเฉพาะรุ่นท็อปๆนะครับ มันจะมีฟังก์ชัน Bluetooth เนี่ยไม่โชว์บนหน้าต่างเมนูของตัวเครื่องนะครับนะฮะเราดูว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับเราจะมีการแนะนำว่าต้องทำยังไงนะครับเอามาดูปัญหาก่อนครับ อันนี้ฮะจากวิดีโอนะฮะดูนะฮะ นะครับ Wi-Fi นะครับ Optical นะครับ แล้วก็ HDMI แล้วก็ตามด้วย USB นะครับแล้วก็วนมาที่ Wi-Fi เห็นไหมเมนูในส่วนของตัวที่เป็น Bluetooth จะไม่มี ตอนนี้เรามาดูว่าจะทำยังไงเพื่อ จะไปทำการค้นหาแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับตัว Sound Bar ของเราตัวนี้โอเคนะครับเอามาดูครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มีการ ติดตั้งแอปก่อนนะครับนะแอปนั้นชื่อว่า Google Home นะครับนะสำหรับ ลงใน มือถือเราก่อนนะครับนะก็คือถ้าเป็น Android นะครับก็ Play Store แต่ถ้าสำหรับ iOS ก็เป็น App Store นะครับอ่ะโอเคเราดูว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะอันนี้เป็นของAndroid นะครับอันดับแรกก็คือนะครับไปที่ Google Home นะครับทำการโหลดมานะครับที่สุด นะครับการดาวน์โหลดนะครับครบ 100% นะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้ง นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะฮะหลังจากติดตั้งเสร็จร้อยเสร็จปุ๊บโอเคก็เปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็กด Get Start ครับเพื่อเข้าสู่หน้าถัดไปนะครับแล้วก็มีการสร้าง Account อันนี้ยกตัวอย่างนะครับมีสร้าง Account ไว้2 Account นะครับสามารถสร้าง Account ได้อีกนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็น Account นะครับของเราแล้วกันนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้ก็จะมีนะครับผมสร้างไว้2ห้องนะครับมีห้อง LG กับ n o v e n นะครับเราสามารถจะสร้าง ห้องอื่นได้อีกนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เป็นLG Home นะครับ นะเปิด Wi-Fi ครับแล้วก็ Bluetooth ด้วยกดขั้นตอนต่อไปครับยินยอมนะฮะหลังจากนั้นทำไมครับ ก็กด นะครับ Setting ครับ นะครับเลือกไปที่ Location ครับ นะครับ นะครับตัวนี้ จะทำการ ค้นหานะครับ เรียบร้อยแล้วครับเปิด Bluetooth อุปกรณ์ Bluetooth ได้ครับ ฟังก์ชัน Bluetooth Turn on ครับยินยอมครับ เรียบร้อยครับโอเคหลังจากนั้นก็ นะครับขึ้นคำว่า LG Home นะครับที่เราสร้างไว้นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นการค้นหานะครับอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับกับตัว Sound Bar นั่นเองกดที่บวกฮะ กดบวกไปแล้วก็ครับ Set up device นะครับเลือกไปที่ New device นะครับเลือกไปที่ห้องนะครับLG Home นะครับ ในช่วงระหว่างนี้ก็ทำการ ค้นหานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ เจอแล้วครับ LN Series นะครับ Soundbar ตรวจพบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ระหว่างการเชื่อมต่อกับตัว Soundbar นะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยนะครับอาจจะ เรื่องของ Wi-Fi เนี่ยอาจจะมีการ หยุดการเชื่อมต่อ แล้วก็เชื่อมต่อเป็นบางครั้งนะครับ อาจใช้เวลานิดนึงในช่วงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อแล้วครับ นะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ จากตัว Sound Bar ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วเราก็มีการเซตเรื่องของตัวห้อง นะครับ อันนี้ผมเซตไว้ที่นะครับ Relax Room นะครับเซตไว้นะครับ แล้วก็กด next หลังจากนั้นก็ทำการ นะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ให้อยู่วงเดียวกัน นะครับ ใส่ password ลงไปนะครับ นะครับอ้าวเช็คดูตัว อยู่ระหว่างนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับในระหว่างการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi โอเคครับ เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่สุดนะครับนะเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็จะมานะครับเข้าสู่เงื่อนไขของทาง Google นะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยเรานะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของ Google นะครับ เป็นนโยบายนะครับ เรื่องการบริการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เพิ่มการจดจำเสียงนะครับ เราสามารถจะใช้ Google Assistant ได้นะครับ ช่วยนะครับในการเราอาจจะต้องพูดลงไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนนะครับ ว่าจะทักทายยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ ควรจะต้องพูดไปนะครับต่อไปครับ agree ครับ ยอมรับนะครับ นะครับ ค่า default นะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีแอปตัวหนึ่งที่เราสามารถติดตั้งไว้แล้วก็ยืนยันว่าเราต้องการใช้แอปไหนนะครับ อย่างเช่นใช้ Spotify นะครับ หรือจะยืน YouTube หรือมาจาก JOOX อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันนี้เรายืนยันตัวอย่างนะครับ เป็น Spotify แล้วครับ แล้วก็กด next ครับ นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปทางเรื่องของตัวที่เป็น Netflix ถ้าเราไม่ใช้เราก็กด next ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ confirm แล้วว่าเราต้องการจะใช้ device ตัวนี้ในห้องที่เป็น Relax Room Speaker นะครับ แล้วก็ เรื่องของแอปนะครับ แล้วก็จะเป็น Spotify YouTube Music นะครับ แล้วก็ยืนยันที่เราจะใช้ Wi-Fi นะครับในการเชื่อมต่อ นะครับ Wi-Fi นะครับประมาณนี้นะครับ ตามเงื่อนไขนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดย้อนหลังครับ กด back ครับ leave setup ครับ โอเค แล้วก็เข้ามาที่ไหนฮะ เข้ามาที่หน้าต่างของ LG Home นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ต้องการจะเล่นนะครับที่ Relax Home Speaker ตัวนี้นะครับนะเราก็ไปดูที่ Bluetooth ครับ นะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ไปเปิด Bluetooth เพื่อหาห้องที่เราต้องการจะทำการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เราเจอแล้วครับ Relax Room Speaker โอเค กดเข้าไป นะครับเพื่อการ pair ครับ นะครับ ก็จะไปดังที่ทำไมฮะเชื่อมต่อกับตัว นะครับ Sound Bar ของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นไฟล์ครับที่เราต้องการจะเล่นนะครับ ได้เลยครับ
เพียงแค่ข้ามคืนอาจเปลี่ยนร้อย
ยังไงฮะ เราก็สามารถใช้งานได้แล้วตามปกติ
ไม่ใช่เลย
โอเคครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการ นะครับใช้งานนะครับในส่วนของตัวที่เป็นฟังก์ชัน Bluetooth นะครับงั้นตัวหน้าเครื่องเนี่ยนะครับก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชัน Bluetooth ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยการกดเป็นการ confirm นะครับตัวกดฟังก์ชันนะฮะ นะครับ Wi-Fi Bluetooth นะครับ แล้วก็ Optical นะครับ ARC HDMI ARC แล้วก็ตามด้วย HDMI นะครับ แล้วก็ตามด้วย USB นะครับ ครบทุก หน้าต่างเมนูแล้วนะครับ อันหมายความว่าลูกค้า สามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือสงสัยยังไงก็นะครับ ติดต่อเข้ามาเราก็จะดูแลให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ